ดูคนนะคะอย่าไปดูตอนที่เขากำลังเฟื่องฟูกำลังรุ่งเรืองเราไม่เห็นอะไรหรอกเราเห็นแต่ของปลอมๆเห็นแต่ความสวยงามเพราะกิเลสอ่ะมันแนบเนียนมันลวงมันล่อมันหลอกให้เราหลงเผลอทำอะไรผิดพลาดไปยังไม่รู้หรอกค่ะแต่ถ้าจะดูคนให้เป็นครูสอนเราเตือนเราให้ดูคนที่เคยรุ่งเรืองเฟื่องฟูแล้วร่วงหล่นลงมาแล้วกลับไปรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งว่านะคะเขาใช้ชีวิตยังไงเขาแก้ไขยังไงเขาล้มตรงไหนเขาเจ็บตรงไหนแล้วเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงและปัจจุบันใช้ชีวิตแบบไหนนะคะพวกนี้จะเป็นคนที่เขาเรียกมีประสบการณ์นะเขาไม่พลาดไม่เผลอไม่หลงไม่ประมาทอีกแล้วนะคะเนี่ยที่หลายๆคนที่เราเห็นตามสื่อต่างๆที่เขาเอาชีวิตของเขามาเป็นวิทยาทานเนี่ยที่ฝากเตือนคนรุ่นหลังนะคะเนี่ยเขามีประสบการณ์ล้มมีประสบการณ์เจ็บมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะตอนล้มตอนเจ็บเนี่ยมันจะเจอของจริงล้วนๆเลยนะคะไอตอนเฟื่องฟูเนี่ยฮะปลอมทั้งนั้นเลยนะปอกเปลือกนะปอกเปลือกมองให้รู้มองให้เห็นมองเข้าให้ถึงแก่นอย่ามองแค่เปลือกภายนอกความสุขที่แท้จริงอยู่ตรงไหนนะคะแล้วที่เราเผลอพลาดประมาทเนี่ยมันเป็นยังไงวันเวลาจะสอนทุกคนนะคะเร็วช้าไม่เหมือนกันหรอกค่ะทุกคนมีวันเวลาของตัวเองเพราะฉะนั้นเราอยู่อย่างไม่ประมาทจะดีที่สุดนะคะมันเป็นธรรมชาติมันเป็นธรรมดานะคะไม่มีอะไรผิดพลาดไม่มีอะไรถูกต้องแต่ทุกอย่างคือการเรียนรู้ก็เหมือนต้นชีวิตอะนะคะกำลังเรียนรู้ที่จะสร้างที่จะพัฒนานะกลางชีวิตเนี่ยเราก็จะเริ่มรู้แล้วเข้าใจแล้วแก้ไขแล้วปรับปรุงแล้วพอมาบั้นปลายชีวิตเนี่ยมันก็จะอยู่อย่างไม่ประมาทนะคะแล้วก็จะมีความสุขทั้งกายใจสบายทั้งกายและใจนะคะเป็นความสุขที่ถาวรยั่งยืนอันนี้แล้วแต่ใครรู้เร็วรู้ช้านะว่าชีวิตที่แท้จริงน่ะสุขสงบมันคืออะไรสิ่งไหนที่เราต้องการที่สุดนะคะ